นี่ก็จะเป็นการทำสี พื้นลายไม้นะครับ เป็นสีโปร่งแสงของ TOA นะครับ เราก็จะผสมน้ำนะครับ 10% นะครับของถังสีที่เราซื้อมานะครับ ผสม 10% เสร็จแล้วก็ใช้ไม้นะครับ ที่ด้านหนึ่งเป็นที่รูดน้ำกระจกนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นตัวฟองน้ำนะครับ แล้วก็จะคัตเตอร์มากรีดตรงฟองน้ำให้มันเป็นร่องๆนะครับพอเป็นร่องเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เทสีลงไปที่พื้นนะครับ แล้วก็ลากวิธีลากก็คือลากให้มันยาวสุดไม้นะครับ สุดแผ่นไม้นะครับ ลากเป็นเส้นๆเส้นๆนะครับ ลากไปลากกลับนะครับ ประมาณ4เที่ยวนะครับ ไม้ก็จะกลายเป็น ผืน ยาวนะครับ อย่าลากแล้วก็หยุดนะครับ หยุดไม่ได้เลยหยุดนะแล้วลายมันจะขาดนะครับ